สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิในเกม สิบสอง ห้างออนไลน์อีกแล้วนะ วันนี้ก็มาในเกมนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แค่จะเอาน้องหมานะ มาทักทายเพื่อนๆ หรือว่าใครก็ตามมาให้ดูคลิปของผมนะ เพราะว่าตอนนี้หมาผมก็เปลี่ยนสีแล้วนะเป็นสีดำด้วยเทพล่ะแฮ่ ถอดหมวกก่อน โอ๊ย ฮะ ที่มาในวันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็แค่ จะมาบอกเรื่องเอ่อ เซนโรเดอะเติร์ดนะฮะ ที่ได้บอกเคยบอกไว้ว่า เอ่อจะเล่นมาตั้งแต่ต้นนะ ช่วยรอกันอีกนิดนึงนะ เพราะว่า อืม ตอนนี้ก็อัดเสร็จแล้วแหละนะ แต่ว่าไม่มีไม่ยังไม่มีเวลาตัดต่อคลิปนะผม ก็ตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่นะ ก็ช่วยรอกันหน่อยนะ เดี๋ยวก็ถ้า เสร็จแล้วก็จะ ได้ดูแล้วเดี๋ยวจะได้ดูยาวแต่ว่า เซนโลเนี่ยผมจะไม่อัพแบบ เอช ดี นะ เพราะว่า มันจะเปลืองเวลาในการอัพโหลดการตัดต่อนะผม ไม่อยากให้คนไม่อยากให้คนดูเขาแบบเออ แบบขัดตอนนะแบบเออเดี๋ยวดูตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เลิกอีกแล้วเดี๋ยวอะไรประมาณนี้นะ ก็ จะไม่อัพแบบ เอช ดี นะ จะอัพแบบ เอช ดี ก็เฉพาะบาง เอ่อบางวันที่มีเวลาเหลือล้นนะฮะ แล้วก็เป็นยาวๆจริงๆนะฮะ ก็จะอัพแบบ เอช ดี ให้นะ ให้ดูแบบเต็มอิ่มจุใจไปเลยนะ อ่า แต่สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ขอบคุณที่รับฟังกันในที่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบใจมาก